I am survival in dangerous field. Grim Soul Survival by R S E H nine.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Grim Soul Survival นะครับผมช่วงนี้ มีอีเวนต์สู้กับบอสไฟนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่แบบอยากได้อาวุธดีๆนะเอาไว้สู้กับบอสน้ำแข็งก็ มาสู้กับบอสไฟได้นะครับ อาวุธที่ใช้ส่วนใหญ่ ถ้าใครมีอาวุธน้ำแข็งบอกเลยว่าจัดการสบาย เชื่อผม แต่ ใส่เกราะดีๆไปหน่อยนะครับ แล้วก็ อ่า ฮิวเลือดไปเยอะๆเอาที่ฮิวเลือดอะนะ ทีนี้ต้องระวังนิดนึง เพราะว่า มันเจ้าบอสอะมันทำให้เรากลัวได้นะครับ บางทีเราก็บังคับตัวเองไม่ได้นะในในโหมดนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองลุยโหมดปกติแล้วก็โหมดระดับกลางดู <laughs> ยังไม่เคยลุยระดับกลางแต่ว่าขอลองระดับธรรมดาก่อน เนี่ยผมใช้อาวุธเนี่ย ได้มาจากบอสน้ำแข็งบอกเลยว่าจัดการง่ายมาก บอสนี่กลายเป็นไอ้นี่ไปเลยอะลูกกระจอกไปเลยอะ เดี๋ยวนะฮิวเลือดให้ทันนะทุกคนฟาดไปเลยเนี่ยเห็นไหมแทบหมดหลอดครับสำหรับ ไอ้ตัวที่มันอยู่ข้างๆอะสามตัว ปะ ผู้ช่วยครับเห็นไหมแล้วบอสก็สู้ง่ายเลยเห็นปะ ฟาดทีบอสหายไปสามหลอดครับ ในโหมดง่ายนะ กลายเป็นหินไปเลยนี่เห็นไหม มันเหมือนจะง่ายนะทุกคน คือระดับแรกอะมันก็มันก็พอจัดการได้ทีนี้ระดับสองระดับสามอะ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าเคยไปสู้กับแว็กหน้าอีกนิดเดียวก็จะชนะแล้วแต่ก็ตุยก่อน แล้วทำให้เราจนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองลุยกับ เจ้าบอสไฟตัวนี้ดูนะครับ ถ้าแพ้ก็คือจนอีกรอบหนึ่งก็คือต้องไปฟาร์มใหม่ นะไปฟาร์มหาคงหาของเฮ้ย นี่ไงน้ำยาตาแมวที่เอาไว้ เพิ่มความสว่างในนี่ใช่ไหม อ่าช้าไปแล้ว เราลุยมาเสร็จแล้วไอ้ร่องรอยแห่งความตายที่สุสานนะครับ โอเคกลับมาอีกรอบนึงเดี๋ยวรอบนี้เราจะไปลุยในความยากระดับกลางกันครับ บอกเลยว่าใส่ไอ้หัว ไอ้เขาเรียกอะไรนะหมวกกับรองเท้าที่มันกันความร้อนมาด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาน้องหมาไปด้วยไม่แน่ใจว่าจะสู้ได้ไหม ถ้าสู้ไม่ได้ก็คืออาวุธเนี่ยหายหมดเลยครับ ดาบน้ำแข็งนะกระบองคีบแล้วก็ดาบไอ้เนี่ย ดาบน้ำแข็งเนี่ย ก็มาดูกันว่าจะสู้ได้ไหมถ้าสู้ไม่ได้ก็ ก็คงจะเล่นแค่โหมดปกติพอนะครับ เนี่ยโหมด heroic เนี่ย อุปกรณ์บอลหรือดีกว่านะอาวุธน้ำแข็งนี่ก็ก็เอามาอยู่นะ ชุดนี่มากกว่าบอลอีกมั้ง นะครับเพราะว่าเป็นแบบมีเข่าด้วย อ่าแต่ไม่มีเรานะเฮ้ อุ้ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำไมระดับกลางมันโหดขึ้นน่ะ ที่โหดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าปกติเราใช้ไอเนี้ยฟันน่ะ ผู้ช่วยมันน่ะแป๊บเดียวมันจะตุยแล้วไงเอาแล้ว เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยมันยิงธนูได้ด้วยครับ แล้วหลุมอะไรเนี่ยอืมมีมีแหลกมีแหลกโอ้ถ้ามีแหลกแบบนี้ ไม่น่าไหวครับแล้วกดออกไม่ได้ด้วยครับ เอาละเว้ย เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมมันมีคาถาความกลัวอยู่ทุกคน มันทำให้เรากลัวครับตอนนี้ฮาริสสามารถทำให้กลัวได้แล้วนี่ไงเห็นไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเราฆ่าไปตัวนึงแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันมีโผล่มาอีกสองตัว เนี่ยไอไอผู้ช่วยมันเนี่ย หรือมันมีสี่ตัว อืมเนี่ยแล้วมันมีหลุมๆอะไรด้วยไม่รู้ครับ เนี่ยแล้วพอมันมีไอ้บาเรียมันก็ทำให้เรามันก็ทำให้เราไม่สามารถโจมตีได้ด้วยนะ นี่ <laughs> แสดงว่าเรายังไม่พร้อมครับอาจจะต้องเลเวลสูงกว่านี้นะทุกคน ถ้ารอบนี้แพ้คือนู่นครับรอเลเวลร้อยแล้วค่อยมาสู้แล้วกันนะตอนนี้ก็ฟาร์มเลเวลไปถึงเลเวลเก้าสิบแล้วครับต้องพยายามฟาร์มไปเรื่อย เฮ้ยเอ้า เหยียบอะไรอ่ะ เรียบร้อยเลยครับคุณตาย
Yeah, take a breath, dive deep into the blue. A universe unseen, waiting just for you. Corals blooming bright, a kaleidoscope of life. Fish swimming free, no fear, no strife. From the smallest plankton to the giants of the deep, every creature plays a part, secrets they all keep.